มาดูกันต่อไปค่ะ ทีนี้จะล้างปลาหมึก ปลาหมึกสดๆนะคะ หั่นเป็นเส้นๆ หั่นเป็นเส้นๆ อย่างนี้ จะกินสด แต่เราก็ต้องล้างก่อน หั่นเป็นเส้นๆ เดี๋ยวมาดูกัน เพราะมันจะสวยงามไหมกินกับซอสมะเขือเทศ สไตล์อิตาลี ไม่ใช่ซาซิมิ พอล้างเสร็จแล้วเห็นไหมคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นเส้นๆปลาหมึกทำเป็นเส้นปลาหมึกยักษ์ ทีนี้เราก็จะใช้น้ำมันงาลงนิดนึง คลุก ให้เกิดความหอม น้ำมันงา แล้วก็ olive oil นิดนึง โอเค แล้วก็คลุกค่ะ ให้เกิดความกลิ่นหอม หอมไหมอ่ะหอม มันจะช่วยดับกลิ่นคาวเล็กๆที่ยังหลงเหลืออยู่ แต่ปลาหมึกถ้าทำสดๆมันจะไม่คาวนะคะ ใส่พาสลีย์ลงไปหน่อยนึง คลุก เดี๋ยวเราไปวางจัดจานกัน เดี๋ยวมาดูนะคะ จัดจานเรียบร้อยแล้ว ที่เห็นขาวๆนี่คือเส้นปลาหมึกสดนะคะ สดๆคลุกกับน้ำมันโอลิ olive oil แล้วก็น้ำมันงา มันจะดับกลิ่นคาวนะคะ เดี๋ยวถึงเวลา test จะ test ให้ดูนะคะ